Hello everybody สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม นะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ room เหมือนเดิมนะครับ ห้องต่างๆนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ อ่า แล้วก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ อ่า ห้องที่หนึ่งคุณจินมาทบทวนให้ก่อนนะ อ่านว่า kitchen kitchen ห้องครัวนะครับ kitchen ห้องครัว bathroom bathroom ห้องน้ำนะครับ ห้องที่มีอ่างอาบน้ำห้องน้ำนะครับ ต่อไปคำนี้ living room ห้องนั่งเล่นนะครับ living room ห้องนั่งเล่น bedroom ห้องนอน bedroom นะครับห้องนอน garden สวนนะครับ สวน garage garage คำนี้แปลว่า โรงรถนั่นเอง โรงรถ ต่อไปคำนี้ roof นะครับ R O O F roof คำนี้แปลว่าหลังคา นะครับ หลังคาคำนี้ basement basement ห้องใต้ดินนะครับ เอาไว้หลบภัยนะครับ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่สองนั่นเอง แบบฝึกหัดที่สองนะครับ ด้านล่างของหน้าที่ยี่สิบสี่นะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวนะ อ่า ใช่ถูกต้องนะครับ แบบฝึกหัดที่สองนะ อ่า คุณครูเจมส์แล้วก็นักเรียนดูตามครูเจมส์ไปเลยนะครับ อ่า รูปนี้ที่เขาให้มาคือรูปอะไรครับ เก้าอี้แล้วก็โต๊ะสีเหลืองใช่ไหม เก้าอี้หนึ่งตัวเนี่ย อันนี้ในในภาพอาจจะมีหลายตัวหน่อยไม่ต้องไม่ต้องสนใจภาพแค่ดูว่ามันเหลืองก็พอ <laughs> นะ โจทย์ครับ โจทย์มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ อ่านว่า what is in the kitchen what is in the kitchen อะไรอยู่ในครัวบ้าง อะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียน ถ้านักเรียนจะทำข้อที่สองได้เนี่ย นักเรียนต้องเอาคำศัพท์จาก part ที่หนึ่งเนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ย เอามาตอบนะครับ เข้าใจไหมมันในมันในอันที่หนึ่งเนี่ย คุณจะเปิดให้ดู อ่ะ เหมือนอันที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ใส่ชื่อห้องนั่นเองใส่ชื่อห้องไปเหมือนข้อที่หนึ่ง มันคือห้องครัวนักเรียนก็ใส่คำว่า kitchen ไปเลขหนึ่งเห็นไหม ข้อหนึ่งนะ ส่วนข้อสอง มันเป็นรูปอ่าง ต้องเป็นห้องน้ำอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องเป็น bathroom นั่นเองก็ใส่คำว่า bathroom ไป ข้อข้อสามเป็นห้องนั่งเล่นก็เป็น living room อย่างเงี้ยใส่เข้าไป ข้อสี่ bedroom ข้อห้า garden อย่างเงี้ยใส่คำเหล่านั้นครบเสร็จแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นนักเรียนก็มาดูข้อสองนะครับข้อสองก็ทำตามครูเจมส์ได้เลยนะครับ อ่ามีเก้าในในภาพเนี่ยมีเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วก็มีโต๊ะหนึ่งตัวเราจะเขียนอย่างไร อ่ะเก้าอี้ภาษาอังกฤษว่า chair ใช่ไหม chair เก้าอี้ สีเหลืองก็คือ yellow นะครับ yellow chair คือเก้าอี้สีเหลือง แต่เราจะไม่รู้ว่าจำนวนมันเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ต้องใส่ถ้าจำนวนแค่หนึ่งก็ใช้ a จะรวมกันเป็น a yellow chair เก้าอี้หนึ่งตัวสีเหลือง and a yellow table โต๊ะสีเหลืองหนึ่งตัวนะครับข้อนี้ก็ตอบตามสีเหลืองครูเจมไม่เลยนะครับ a yellow chair and a yellow table นะครับ ต่อไปข้อนี้ what is in the bathroom นะครับในสีในสีแดงนะครับ bathroom คือห้องน้ำนั่นเอง อะไรอยู่ในห้องน้ำอะไรเอ่ย ภาพที่สอง ก็ต้องเป็นอ่างสีฟ้าใช่ไหม a blue bath นะครับ อ่างสีฟ้า เข้าใจไหม ใครไม่ทันกด stop ได้นะย้อนได้เลย ต่อไปข้อนี้ห้องนั่งเล่นใช่ไหม What is in the living room นะครับอะไรอยู่ในห้องนั่งเล่นเอ่ย อ่ะดูดูซิ ในโจทย์มันเขียนว่า a red sofa sofa แปลว่าเก้าอี้โซฟานะครับ สีแดงหนึ่งตัว และก็ a brown bookcase อ่ะก็คือ a brown bookcase แปลว่าที่ใส่หนังสือสีน้ำตาลนะครับอ่ะใครยังไม่ทันบ้างเอ่ย A brown armchair นะครับ A brown armchair อ่ะทันไหม A brown นักเรียนเห็นไหม A brown คำนี้แปลว่า สี น้ำตาลนะครับ A brown bookcase คือน้ำ ที่ขั้นที่ใส่หนังสือเนี่ยสีน้ำตาลหนึ่งตัว and brown armchair arm แปลว่าแขน chair แปลว่า เก้าอี้นะครับเก้าอี้ที่มีที่ตั้งแขนนะครับนึกออกไหมเก้าอี้ที่ตั้งแขนนะเขาเรียก armchair นะครับ ข้อนี้จะตอบว่า a red sofa and a brown bookcase and a and brown armchair นักเรียนเอาคำตอบด้านล่างที่ไม่ใช่ในสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไปตอบในข้อนักเรียนได้เลยนะ อ่ะต่อไปข้อนี้นะครับ What is in the bedroom นะครับ What is in the bedroom แปลว่า อะไรอยู่ในห้องนอนนะครับ อะไรเอ่ยในห้องนอนเนี่ย อันนี้เลย คือเตียงหลายคนตอบว่าเตียงนะถูกต้องครับ A pink bed นะครับ A แปลว่าหนึ่ง pink แปลว่าสีชมพู bed แปลว่าเตียง B E D bed เตียง เตียงสีชมพูหนึ่งตัวนะครับ A pink bed. What is in the garden? What is in the garden แปลว่า อะไรอยู่ในสวนเหรอ อ่านักเรียนอาจจะไม่รู้จักชื่อเครื่องเล่นเครื่องนี้นะ เขาเรียกว่า swing นะครับ S W I N G swing คำนี้คือการแกว่งไปแกว่งมาเงี้ย swing อ่ะทีนี้ red แปลว่าสีแดงนะครับ a แปลว่าหนึ่ง a red swing แปลว่าชิงช้านะครับ คือเครื่องชิงช้าแหละ สีแดงหนึ่งตัวนะครับ a red swing นะครับ ภาระงานสำหรับวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ไปทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งกับสองนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองหน้าที่ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูเจมส์ตรวจให้ทีเดียวหลังจากเเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ เข้าใจไหมทำไปก่อนนะ อ่า แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าไม่ทบทวนทุกวันก็จะลืมแน่นอน คุณเจมมั่นใจเลยนะครับ ทบทวนตลอดนะครับ เรายังไม่ได้เจอกันเลย หวังว่าถ้าเจอกันคงจะตั้งใจนะครับ อ่า สู้ๆนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย